ก็ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 นะวันอังคารที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 2566 ณ วัดเขาปงสะเก็ดพุทธจารย์ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาถาวร ปท.9 เจ้าวาดวัดสุทธาวาสเจ้าคณะอำเภอบางละมุง และรวมทั้งพระสังฆาธิการ เจ้าคณะตำบลต่างๆในเขต อำเภอบางละมุงและข้าราชการอำเภอบางละมุง ได้มาร่วมเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์ พระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ก็ ให้พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสวดมนต์ เพื่อเป็นพระราชกุศลนะส่งจิตส่งใจ นะ พลังจิต ให้ พระมหากษัตริย์ไทยนะรัชกาลที่ 10นะและพระบรมรา ชานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะที่จะให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมจิตภาวนาและคณะสงฆ์ใน อำเภอเขตบางละมุง เจ้าคณะ พระสังฆาธิการต่างๆได้มาร่วม สวดมนต์ เพื่อเป็น สวัสดิมงคลนะให้แก่ประเทศชาติ นะให้แก่ครอบครัวนะท่านทั้งหลายที่ได้มานี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะก็เห็นบรรยากาศตอนนี้ก็ประธาน พิธีใน ฆราวาสนะ นำคณะ อำเภอบางละมุงนะท่านอำเภอบางละมุง ได้กราบ พระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ ทุกๆพระองค์นะตอนนี้ก็ ท่านได้ก็ได้โค้งคำนับแล้วก็เข้าประจำที่นะเพื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์ต่อไปนะก็พร้อมเพรียงกันดีบรรยากาศดี นะณศาลาการประเรียน วัดเขาปงสะเก็ดพุทธจารย์นะจังหวัดชลบุรี อันนี้ก็พระประธาน สวยงามอารามตานะอันนี้ก็ โฆษกได้เจริญพระวิปริตนะที่จะ สวด ชัยมงคลคาถา นะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่านนะทุกๆพระองค์นะ นี่ก็ได้ ประธานฝ่ายสงฆ์ เจ้าคณะอำเภอ บางละมุง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาถาวร ฐานวโรปท.9นะเจ้าวาดวัดสุทธาวาสนะชลบุรี นะก็นำคณะสงฆ์ได้มาร่วม เจริญ ชัยมงคลนะนี่ก็บริเวณ ในศาลาการประเรียนนะก็มีประสบนิกร ทุกหมู่เหล่าแหละนะได้มาร่วมกัน นี่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระมหาถาวร ฐานวโรปท.9ก็ได้ให้โอวาทนะ เพื่อที่จะ ให้ท่านทั้งหลายได้ เจริญจิต ว่า วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ นะ ทุกเดือนนะวันที่28ของทุกเดือนนะ ใน วัดวาอารามต่างๆก็เจริญพระพุทธมนต์อย่างนี้แหละวนเวียนไป นะตามวัดวาอารามนี่ก็ได้ พระเดชพระคุณท่าน ก็ได้ ปฏิสันถานนะได้พูดคุยทุกท่านนะในที่ได้มานี่ก็ได้พูดคุยกันนะได้ เจอกันนะก็ได้ มี ความสุขนะสวัสดีนะเห็นไหมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นะบรรยากาศก็ดีนะ นี่ ในศาลาการประเรียนก็โล่งโอโถงนะพระภิกษุสงฆ์ก็มาพร้อมเพรียงกัน มาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อส่งจิตส่งกำลังใจ นะให้ พระองค์ท่านทุกๆพระองค์นะให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี นะแข็งแรงสมบูรณ์นะ ปราศจากโรคาพาธทั้งปวงนี่ ก็เป็นกำลังใจที่ประสบนิกรทั้งหลายได้ส่งจิตส่งใจไป อันนี้ก็ให้คุณโยมได้เห็นภาพต่างๆนี่ บริเวณ ในศาลาการประเรียน วัดเขาปงสะเก็ดพุทธจารย์นะ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาประเชิญชินวโรปท.4นะเป็นเจ้าอาวาสนะแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลโป่งด้วย นะก็ท่านก็ได้รับตำแหน่งนี้ก็ เพื่อที่จะดูแล วัดวาอารามในเขตปกครองของท่านนะ อันนี้ก็เป็นพระประธานสวยงามอลามตา นะอันนี้ก็ ให้คุณโยมได้เห็น นะได้ ดูนะให้ชื่นอกชื่นใจนั่นแหละ นะบรรยากาศก็ดี นะอันนี้ก็พระบรมฉายาลักษณ์นะและพระฉายาลักษณ์ นะก็ มีพระเดชพระคุณนะได้ ให้ศีลให้พร นะ ได้กล่าวพูดคุยกัน นะเพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้มีจิตใจอันดีงาม มีจิตที่สะอาด สว่างไสวนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลนะบุญก็คือความสุขนั่นเอง นะก็เราก็อยากที่จะได้ความสุขนะอันนี้พระเดชพระคุณท่านก็ให้ ของที่ระลึกนะแก่ท่านในอำเภอบางละมุง นี่สมเด็จโตพรหมรังสีนะรูปรอ นะ เพื่อเป็น พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะ นี่ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นะอันนี้ก็พระเดชพระคุณก็ ท่านก็ได้พูดคุยกัน นะ ได้มอบของที่ระลึกนะ เป็นของ หลวงปู่ทวดนะล็อกเก็ตหลวงปู่ทวด นะ ทุกท่านอาจจะรู้ว่าหลวงปู่ทวดนี่ โอ้นี่มีอภินิหารมากมายนะเหยียบน้ำทะเลจืดอย่างนี้นะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะเพื่อเป็นอะไร สวัสดิมงคลนะ เป็น สิ่งเตือนจิตเตือนใจนะให้ คาดแคล้วนะ อันตรายต่างๆนี่ก็เป็นพุทธานุสตินั่นแหละธรรมานุสติสังฆานุสตินะติดระลึกนึกถึง นี่ใครห้อยไว้ก็เป็น สิริมงคล นะนี่ก็เป็นผอ.โรงเรียน โป่งสะเก็ดนะโรงเรียนโป่งสะเก็ดเนี่ยแหละใกล้ๆวัดเขาโป่งสะเก็ดพุทธจารย์นี่ เป็นผอ.นะผู้หญิง นะมีความ ขยันอดทน นะมีความเก่ง นะนี่ก็มีตำรวจนะ อันนี้ก็ไม่ทราบชื่อนะก็ได้มารับมอบ ของที่ระลึกนะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทวด นะแล้วก็ คณะ คนโยมต่างๆนะที่ได้มารับของที่ระลึกในครั้งนี้นะก็เป็น สิ่งที่ดีนะให้ มีความสุขความเจริญนะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะที่ถูกตามครรลองคองธรรมแล้วก็จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จนี่ก็เป็น สิ่งที่ดีนะทุกคนย่อมปรารถนาในสิ่งที่ดีทั้งนั้นแหละ นะมีความเจริญยศ เจริญการงานเจริญ ศรีเจริญใจนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี นะก็ให้คุณโยมได้ตาตึงไว้ นะติดระลึกนึกถึงนะ คุณ พระรัตนตรัยทั้งสามมี คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อันนี้ประธานในพิธีนะท่านอำเภอบางละมุง ท่านก็ได้ มาโค้งคำนับ ต่อพระบรมฉายาลักษณ์นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่10และ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดานี่ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะ อันนี้ก็เจ้าคณะ อำเภอบางละมุง นะ ประธานฝ่ายสงฆ์ได้พูดคุยกับท่านนายอำเภอ บางละมุงนะ เพื่อ กราบลาอย่างนี้ก็อันนี้ก็มีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึก นะกับท่านนายอำเภอและข้าราชการต่างๆนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ สวยสดงดงามนะในศาลาการประเรียนแห่งนี้นะวัดเขาโป่งสะเก็ดพุทธาจารย์นำโดยหลวงพ่อพระมหาประเชิญจินวโรเจ้าวาดวัดเขาโป่งสะเก็ดพุทธาจารย์ นี่อันนี้ก็เป็นการ รูปต่างๆนะได้เห็น ได้ประจักษ์แก่สายตา นี่ก็มันก็เจริญจิตเจริญใจนั่นแหละเห็นแล้วก็มีความชื่นอกชื่นใจ นะพระพุทธ มีคณะสงฆ์ได้มาเจริญพระพุทธมนต์กันนี่ ก็มากันทั่วหน้า นะเห็นแล้วก็เกิดความ สุขสวัสดีอย่างนี้นะอันนี้ก็ พระอุปัชฌาย์ตำบลโป่ง นะ อันนี้ก็ได้กรวดน้ำกัน นะอันนี้ก็พิธีกรนะแต่ต่อไปก็เป็นการแจกไข่นะข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนี่น้ำมัน น้ำข้าวสาร นะแล้วก็มีไข่อีกแผงหนึ่งนะนี่ก็แจกให้แก่ หมู่บ้านหมู่5นะ หมู่บ้านหมู่5ก็อยู่ตรง โป่งสะเก็ดเนี่ยแหละบริเวณใกล้ๆวัดเขาโป่งสะเก็ดพุทธาจารย์เนี่ยแหละ นะได้ ประทัง ถึงไม่ได้มากก็ได้ประทังไประยะเวลาหนึ่งนี่ก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเราเรียกว่าทานบารมีนี่เห็นไหมเพื่อเป็นพระราชกุศลนะ แด่ พระมหากษัตริย์ไทยนะรัชกาลที่ 10 และพระบรม วงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะเห็นไหมนี่ก็เป็นทานอันดีนะเป็นสิ่งที่ดีงาม นะเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ นะ ว่าพระสงฆ์นี่ ไม่เคยทิ้ง นะ ญาติโยมอย่างนี้เห็นไหมนี่ นะญาติโยมดี ได้ ถวายอาหาร ให้ฉันนะเห็นไหมนี่โยมนี่ประจำนี่มาประจำนี่วันพระก็มาแล้วนี่เห็นไหม นี่ก็ได้แจกของชำร่วยนะของที่ระลึกนะหลวงปู่ทวดล็อกเก็ต หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นี่ก็มอบของชำร่วยแหละ นะ นี่ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาถาวร ฐานวโรปท9เจ้าอาวาสสุทธาวาสได้มอบของที่ระลึกนะสมเด็จโตพรหมรังสี นะแล้วก็ให้ศีลให้พรไปนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี นะ มีศีลห้านะทุกคนนะ ถ้ามีศีลห้าแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขไม่เดือดร้อนนอนทุกข์ นะทำกิจการงานใดก็เจริญ ด้วยความสุขนะสุขภาพแข็งแรงนะมี อยู่ในศีลห้านี่ดีนะตัวนี้ก็ ประธาน ฆราวาสนะได้กรวดน้ำรับพรกัน นะก็ชื่นอกชื่นใจนะอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย นะก็สาธุอนุโมทามิ